สวัสดีค่ะ พี่น้องป่องปายที่ฮักแพงสู้มองสุแจค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาวพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดน ที่คิดฮอดคิดถึงทุกทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลิลลี่ Channel อีกครั้งหนึ่งค่ะ บรรยากาศของวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดค่ะ ได้ฤกษ์ได้ยามเนาะค่ะศาลาการเปรียญของเฮาได้ เอสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะค่ะมื้อนี้ ญาติโยมเพิ่นเอิ้นว่ามาถวายศาลาค่ะ นี่คือหวานบัวลอยนี่เป็นของคุ้มของ ลิลลี่ค่ะ นี่กับข้าวกับปลาของหลายผู้หลายคนที่มาวัดในมื้อนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นศาลาการเปรียญหลังใหม่ ที่พี่น้องเคยเห็นลิลลี่แนะนำเสนอมาตลอด ที่ได้เข้ามาเป็นในยูทูบเบอร์เนาะค่ะ ค่ะในมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งมาชมมาถวายศาลาการเปรียญนำ กันค่ะ อนุโมทนา สาธุนำกันนะคะมื้อนี้ ตามมาเบิ่งมาชม บรรยากาศของมื้อถวายศาลากันค่ะ ตามมาค่ะตามมาค่ะ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
โอ้ท่านเพื่อน
ว่ายมันสิเฮียเลยยาเลยมันต้องสองมือ
ค่ะเป็นการลำเลียงอาหารหวานข้าว จากศาลาหลังเก่าค่ะ มายังศาลาหลังใหม่ค่ะเพื่อ ถวายภัตตาหาร แด่พระสงฆ์องค์เจ้า ที่ รับนิมนต์มา ในมื้อนี้ค่ะ
อ่าวันนี้ก็ถือว่า อ่า เป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่ทางท่านเฮียจือนะครับเพิ่นได้มาร่วมนะครับอ่าเป็นประธานถวายศาลาหลังนั้นเพราะว่าในส่วนหนึ่งนะครับอ่าในศาลาหลังนี้นะครับก็ อ่าเป็นทุนทรัพย์ของเพิ่นนะครับอ่าก็คือช่วงกระเบื้องนะครับเพิ่นก็ได้อ่าพิจารณาก็คือได้ อ่าถวายกระเบื้องทั้งหมดนะครับอ่าประมาณประมาณแสนกว่าบาทนะครับ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาคีนันจะ
อาคีนังจะ
ปิยะธนานัง
ปิยะธนานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยศาลาการเปรียญ
พร้อมด้วยศาลาการเปรียญ
พร้อมกับบริวาร
พร้อมกับบริวาร
ไว้ในพุทธศาสนา
ไว้ในพุทธศาสนา
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เป็นสถานที่
สถานที่
บำเพ็ญบุญกุศล
บำเพ็ญบุญกุศล
มีการฟังธรรมเป็นต้น
การฟังธรรมเป็นต้น
สำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
สำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวาย
แห่งการถวาย
ศาลาการเปรียญ
ศาลาการเปรียญ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เป็นสถานที่
เป็นสถานที่
บำเพ็ญบุ กุศล
บุญกุศล เป็นต้น
สำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
สำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปโดยประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนาน
ญสาธุ
ส่วนที่เหลือแก่พระเถระผู้ใหญ่แล้ว ย่อมถึงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย บิดามารดาซึ่งมาถึง ตลอดทั้งญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาทำบุญในวันนี้ รับไปบริโภคได้ตามอัธยาศัยโดยปราศจากโทษ และขอพระสงฆ์ทั้งปวง จงให้สดับสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
สาธุ
ต่อไปก็เตรียมกำลังรับ
ค่ะพี่น้องศาลาการเปรียญหลังใหม่เนาะค่ะก็สร้างมาหลายปี เป็นกฐินผ้าป่าเป็น หลายๆหม่องหลายๆที่ค่ะเพิ่นได้มาสร้าง ร่วมกัน ในมื้อนี้ก็ สำเร็จไปแล้วเนาะค่ะ หลายคน ที่ได้สร้างมานำกันก็บ่มีโอกาส ได้มาถวาย ก็หลายคนเนาะค่ะผู้จากไป หรือผู้ที่ไปอยู่ทางอื่นก็มี หลายค่ะมื้อนี้ ก็ถือว่าได้สำเร็จไปแล้วนะคะ เหลือเพียงพิธีสมโภชก็ยังอีก หลายปีอยู่เนาะค่ะ ค่ะในมื้อนี้ค่ะขอบคุณ ทุกการเบิ่งการชมทุก ไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย